สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ด้านหลังบ้านน้องครับ สร้างมันอีกชุดหนึ่งครับ มันบ่เกี่ยวกับผมนะครับ อันนี้พอดีผ่านมาก็เลยเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ เพิ่นมาเตรียมเฮ็ดฐานนั่นแหละครับ ทำฐานแล้วก็จะเอาบ้านน็อกดาวน์เข้ามาครับ เป็นบ้านน็อกดาวน์ ผมก็บ่เห็นรูปร่างหน้าตาครับ บ่ได้คุยกับแม่น้อย ยังบ่เห็นดีเทลเพิ่นนะครับเนาะ เราก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเพิ่นจัดการกันเอาเองครับ เพราะว่าบางครั้งเพิ่นก็อยากมีอิสระในการตัดสินใจครับ ในการเลือกงานเลือกช่างของเพิ่นครับ อันนี้ก็เราไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าบ้านมันก็คนละสไตล์คนละแบบนะครับเนาะ ก็มาหลากหลายคนหลากหลายช่างครับ ช่วยกันทำงานสร้างสรรค์ผลงานก็ดีครับ บ้านน้องนี่เขามีรถมาหลายคันนะครับผม ไม่รู้ใครเป็นใครบ้างครับ เดี๋ยวสิลองแวะเวียนไปเบิ่งทางหน้าครับ เป็นยังไงบ้างครับ เดินไปดู แถวนี้ไม่ไหม้นะครับ ฮ้อนแฮงหลายครับ ฮ้อนแฮงหลาย จนว่าเมื่อวานผมประกาศในเฟซบุ๊กว่า ซุมแม่แล้งนะครับพี่น้อง ซุมแม่แล้งให้มาเอาเงินค่ารถไปกรุงเทพฯก่อนครับ ให้ฝนตกก่อนแล้วค่อยมาครับ มาเบิ่งในเฟซบุ๊กศรีสะเกษสร้างบ้านนะพี่น้อง โอ้ ทางนู้นบ้านหลังนี้คงจะยังเป็นโดด จับปลาในสาครับ น่าจะมากินสงกรานต์นี่แหละครับ ซุมแม่แล้งจั่งใดเนาะพี่น้องเอ๋ย มาเอาเงินค่ารถก่อนเด้อ ไปกรุงเทพฯครับ ให้ฝนตกจั่งค่อยมาครับ คล้ายๆกับช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นเข้าเลยครับ ประตูเปิด หลายคนครับมาครับ อันนี้ก็รถตู้ครับ ทีมงานรถตู้จอดประจำการครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็เริ่มขุดหลุมครับ ทำเบียงกับปลูกคือกันครับ ตรงนี้ น่าสิเดี๋ยวก็เทฐานครับ อาจจะฟุตติ้งหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ บ่ได้ถามช่างเพิ่นครับ เดี๋ยวเราไม่อยากไปก้าวก่าย เดี๋ยวสิหาว่าไปยุ่งวุ่นวายกับเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ หลังบ้านมันก็แมคโครขุดครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ้านของพ่อแม่เอฟซีครับ ที่มาเยี่ยมยามถามข่าวลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับ มันแม่น้อยลาวเฮ็ดไว้ให้ครับ ต้อนรับ ส่วนทีมหลังบ้านบ่ฮู้ไปไสหมดครับ บ่าวโทนก็เสีย โอ้ยครับ พอแล้วครับ บ่าวโทนตัวจริงเสียงจริง บ่าวโทนคนโก้ครับ มานั่งหลบลี้อยู่นี่ อันนี้คือออฟฟิศสำนักงานของบ่าวโทน
สวัสดีครับ ผมกำลังจ่มอยู่มื้อเช้า
เนี่ย สมพ่อละข่อยจามบ่อยู่บ่เซา
จ่มว่าไอ้ลูกน้องศรีสะเกษสร้างบ้านมาเฮ็ดคือได้เอาขุดบักจกขุดเอง บัดอันนี้มาเฮ็ดคือเขาคือมีรถแมคโครมาว่าซั่นดอก ศรีสะเกษสร้างบ้าน
มักไผมักมัน
คือใช้งานลูกน้องคักแท้ก็เลยว่า
มักไผมักมัน ลูกน้องเพิ่นบ่มักแบบเพิ่นว่ามันบ่งาม อันนี้ชอบใครชอบมัน สไตล์ใครสไตล์มัน
ลูกพี่บ่ขนแมคโครมาให้เขาซื่อดอก
เพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่มัก เบิ่ง เบิ่งครับ อันนี้คืออาบน้ำมาหรือเหงื่อแตก
เหงื่อ เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก
คนเวียกหลายสิล่ะ
เวียกหลาย เงินก็หลายติ
แม่น จึงได้มานั่งนี่ล่ะ
เมื่อวานที่เจ้าว่าไอ้เจ้าขับรถไปหาผู้สาวบ่ นี่นะว่าขับรถเป็นแล้ว
ขับรถเป็นก็ต้องขับไปหาผู้สาวนั่นติ
ก็แม่เจ้าว่ามันขับรถไปหาผู้สาวแล้วเพิ่นว่า ป้าวันละว่าจังแบบนี้ แม่นอีหลีบ่ ปาด
บ่ธรรมดาแม่นบ่
แม่น มื้อสิแจกซอง
ฮะ
แจกซองมื้อใด
ถารถแห่ก่อน
ฮะ
ถารถแห่อยู่
รถแห่ข้อยก็จองไว้ให้แล้ว ข้อยพร้อมจ่ายเสมอ ให้แต่บอกมื้อมา ไอ้บ่าวโทนนี่เขาขุดหลุมอยู่นี่เขาเฮ็ดอีหยัง จะทำ หมายถึงว่าจะทำส่วนไหนของงาน
พื้นไง
พื้น
พื้นฐาน
บ่แม่นคือขุดหลุมลงไป
แล้วก็สิมีวางเสาวางหยังตั๋ว มันเป็นดินใหม่
อ๋อ มันคือแบบว่าไอ้บ้านนี่มันสิยกมาเลยแม่นบ่ ยกมาประกอบเลย อ๋อ มาจากจังหวัดใดเกาะ
สารคาม
สารคาม
น้ำไม่ต้อง
น้ำไม่ต้อง เนี่ย ว่าแต่สารคามดินดำน้ำซุ่มบ่แม่นบ่
บ่ สารคามน้ำไม่ต้อง
อ๋อ เป็นหยัง กินแต่เนื้อ
แม่น
อ๋อ ถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิงามปานใดเนาะ ก็ถ้ารอคอยดู รอคอยติดตามชม บ้านน็อกดาวน์ เพิ่นบ้านน็อกดาวน์ครับ คันบ่าวโทนลาวเห็นลาวสิน้ำลายไหลกับเขาแท้ ลาวสิอยากได้ไปตั้งเฮือนลาวแท้ เขาว่า
โอ้ เดี๋ยวไปตั้งเฮือนจังได๋
เจ้าอยากได้เฮือนเนาะว่าหั่น เจ้าก็สั่งไปเลยแหล้ว
บ่
แม่น
เอาหลังใหญ่ๆเลยนะ
ก็เอาส่ำนี้ล่ะ อยู่ผู้เดียวกับเมียสองคน
เอาหลังส่ำนี้
โอ้
ให้เขายกมาตั้งเลยได้บ่
เดี๋ยวคุยกับเราด้วยขนาด
บ่แล้ว คุยกับศรีสะเกษสร้างบ้านแล้ว
มันถึงมาตั้งได้จังใด
บอก ผมบ่ให้ไปเฮ็ดอยู่พุ้น ให้เฮ็ดอยู่บริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วยกไปตั้งให้ผม
เอา 5 ล้านซะไป คันสิยกไปตั้งให้
หลังส่ำนี้นี่
เออ ส่ำนี้ล่ะ เอา 5 ล้านเนาะ ยกไปตั้งให้ งวดนี้แหละเนาะ งวดนี้
แม่น
งวดนี้ล่ะ งวดสิมานี่ล่ะ บ่าวโทน บ้านเจ้ามีแม่แล้งหลายบ่ มันคือแล้งแท้ แถวบ้านข้อยคือแล้งแท้
บ่ได้มีแต่แม่ มีแต่ฮอดพ่อพุ้น
พ่อแล้งก็มี
แม่น
เจ้าเห็นบ่ พ่อใหญ่ศรีสะเกษสร้างบ้าน ลาวประกาศในเฟซบุ๊กว่า ให้พวกแม่แล้งทั้งหลายแหละไปเอาเงินแล้วไปกรุงเทพฯก่อน ฝนตกมาค่อยกลับมา จะบอกข่าวที่บ้านเจ้านี่เด้อ
เออ สงสัยต้องประกาศคือกันล่ะ
พาประกาศเนี่ย
ไปรับเงินนำศรีสะเกษสร้างบ้านแม่นบ่
แม่น ค่ารถ ค่ารถ ฝนตกแล้วค่อยลงมา มันแล้งเหลือข้อยฮ้อน โอ้ หมู่บ้านข้อยเปิดน้ำ ไอ้ทั่วหม่องข้อยนั่งเปิดรอบไปหมดเลย ให้ความเย็นมันขึ้นมา อยู่บ่ได้ อีพ่อแม่เอ้ย เขาฮ้อนแฮงหลาย เกิดมาบ่เคยฮ้อนส่ำนี้จักเทื่อ เจ้าฮ้อนบ่
ฮ้อนแล้วเนาะ
เนี่ย คือฮ้อนนำเขา
แต่ว่าผมก็บ่ฮ้อนส่ำเขาดอก เพราะว่าผมทำจิตใจให้ร่มเย็น
โอ้
ผมก็เลยชุ่มเย็น
สมพอเลยเหงื่อเจ้าออก
ไปนั่งตากแดดดู ผมก็บ่ฮ้อนเลย
บ่ฮ้อน
ผมทำจิตใจให้สงบและร่มเย็น
ไอ้เจ้าลองสาธิตอีกเบิ่งดู
บ่ได้
บ่
เดี๋ยวเขาสิว่า ไอ้โพดโพ
โพดโพ อ๋อ ข้อยว่าแต่มันไม่ไหม้ บ่ มันสิไหม้หรอบ่ฮะ
มันไม่ไหม้
ไม่ไหม้ เออ ไม่ไหม้นี่คือบ่ไหม้เลย หรือว่าแบบเกรียม
บ่ไหม้
บ่ไหม้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ข้อยสิเชื่อลาวดีบ่ฮะ ขนาดข้อยย่างผ่านแดดมา ข้อยสิเป็นลมแล้ว พี่น้อง แต่เฮาก็รักษาสุขภาพด้วยครับผม เพราะว่าช่วงนี้มีคนเขาเอิ้นว่าก็เป็นนอกแดดเนาะ เขาเอิ้นแม่นบ่ฮะ เขาเอิ้นโรคอิหยังเกาะ
เขาเรียกว่าโฮสตรี
เออ นั่นล่ะ มันเป็นอาการจั่งใดไอ้บ่าวโทน
เป็นอาการที่ความร้อนในอุณหภูมิในร่างกายเราสูงเกินไป
สูงเกินไป
แม่น เฮ็ดให้อวัยวะภายในของเฮาบางส่วนมันหยุดทำงาน
อ๋อ
เฮ็ดให้ร่างกายเฮามันช็อก
อ๋อ
ก็คือร่างกายของเฮามันอาจสิรับอุณหภูมิได้ประมาณ 50 องศา
สมมุติ อ่ะ
อือฮึ บัดนี้พอเฮาไปอยู่ในความร้อนมันลดแล้ว มันเกิน 50 องศา ไปฮอด 60 70 มันเฮ็ดให้ภายในของเฮาน่ะมันหยุดทำงานแล้วมันก็
อือฮึ
ช็อก
อือฮึ
หรือว่าร่างกายของเรามันร้อนมาก
อือฮึ
แล้วเราก็ไปกินน้ำเย็น
เออ
มันก็ตัดกัน มัน
อ๋อ ช็อกเลย เดด
เกือบเดด
เกือบเดด
บางคนก็เดด
บางคนก็เดด
แม่นครับ
โอ้
มันคืออาการของโฮสตรี
ขณะพี่น้องก็รักษาสุขภาพเนาะ แบบบ่าวโทนเราอยู่ในฮ่มพุ้นนะ เรามีพัดลมส่วนตัวพร้อมครับพี่น้อง
อันนี้เป็นออฟฟิศ
ออฟฟิศ บ่แม่นสำนักแม่นบ่
บ่ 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 ออฟฟิศ
นี่คือออฟฟิศ ออฟฟิศ
บางช่วงเวลาก็เป็นอาศรม
เป็นอาศรม ออฟฟิศนี่คือเราประกอบกิจการอะไรบ้าง จะได้เขาคิดภาษีถูก
ออฟฟิศนี่จักสิให้ว่าประกอบธุรกิจอิหยังแน่แล้ว
อือฮึ
ทุกอย่างคือรวมอยู่นี่หมด
รวมอยู่นี่หมดเลย
เงินผ่านเข้าออกนี่
เดือนละจักล้าน
ประมาณ 100 200 ล้านนะ
200 ล้านต่อเดือน แม่น ป๊าด พี่น้องเอ้ย สรรพากรมาหาบ่าวโทนเด้อ อันนี้ข้อยบ่เกี่ยวเด้อ เล่าเองเล่าเด้อครับ ผมบ่เกี่ยว <laughs> นี่ละ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สรรพากรสิมาหาข้อย ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี ขอบคุณครับบ่าวโทน ขอบคุณหลายๆ